เจ้า ปามาดูทุ่งนาอีกนะเจ้า เห็นภูเขาก่อเจ้า ด้านนี้เห็นภูเขานะเจ้าเนาะ ส่วนใหญ่จะออกรวงนะเจ้าข้าว อยู่บ้านนาดีๆ ไม่ว่านี้ต้องหนีนามา เบื่อต้องทนทำนา จึงจากมาหลายปี โอ้ มีหอยนักเจ้า แถวนี้ มีไข่หอยเจ้า น่าจะเป๋นไข่หอย บ่ฮู้ว่าจะเป๋นไข่หอยเชอรี่ก่อนะเจ้าเนาะ สีชมพูงาม แต่อันนี้เนาะ ข้าวแถวนี้บ่ค่อยงามเจ้า เป๋นอีกตี้นึ่งนะเจ้าเนาะ แต่ข้าวตี้ไปถ่ายกู้เตื้อนั้นงามดีเจ้า นี่ดูเหมือนบ่ค่อยงามเจ้า ถ่ายภูเขาเนาะ จากถิ่นกันดารบ้านป่า บ้านป่าบ้านดอยนะเจ้าเนาะ ทุ่งนาทั้งนั้นนะเจ้าเนี่ย บ่ค่อยงามเจ้า เดินเล่นไปตวยเนาะ ชมทุ่งนา เสียงนกฮ้อง อันนี้อยู่อีกฝั่งนึ่งนะเจ้าเนาะ ตี้นาเนี่ย แต่ฮู้สึกว่าบ่ค่อยงามเจ้า ข้าวอะ เหมือนจะลีบๆ คลิปนี้ปอเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า